สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเเคลนะครับหรือ SQL นะครับของ Motorola GD8800 ครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีปรับสเเคลมันก็ไม่ยากนะครับเรามาเริ่มปรับสเเคลพร้อมกันนะครับ วิธีปรับสเเคลให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกดเมนูไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บเพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ หาคำว่า RX ตัวนี้เลยนะครับ ตัวประแจนี่ครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านกดเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บ มันเมนูแรกเลยครับ Scale นี่ครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วให้ท่านกดเมนูครับปุ๊บ มันจะมีอยู่3ดูนะฮะเนี่ยครับ มี 9 ระดับนะครับมี 9 ระดับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำไปที่ เบอร์ 4 นะครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับ วิธี ปรับสเเคลมันก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการ ปรับสเเคลหน่อยนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องปรับเป็น เลข 4 นะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับสเเคลนะครับตัวนี้มันจะอยู่ทั้งหมดคือ 9 ระดับนะครับก็คือ1ถึง9นะครับ ถ้าท่านปรับต่ำเท่าไหร่นะครับ ปรับ 3 ปรับ 2 อะไรพวกนี้นะก็ได้นะครับมันจะรับชัดรับไวนะครับก็คือข้อดีของมันก็คือจะรับไวนะครับ ถ้าต่ำมากๆนะครับก็มันจะเสียงมันก็จะซ่านะครับ มีเสียงแทรกนะครับ ถ้าปรับสูงนะครับอย่าง 6 7 อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะรับช้านะครับข้อดีของมันก็คือไม่มีเสียงแทรกนะครับตัวนี้แนะนำปรับไว้ที่ระดับ 4 นะครับก็พอดีเลยนะครับ ตัวนี้รับไวรับชัดเลยนะครับ ตัวนี้ บอกก่อนนะครับรับชัดแม้ในที่อับสัญญาณนะครับ ตัวนี้ นะครับ เสียงนุ่มด้วยนะครับ เสียงนุ่มด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ